นี่นั่งนี่มาอัดกอไปดิมาถึกถึกแม่นี่ให้ดี้งเนื้อหรอต่เราไม่หนอก่อกันก่อกันน่อยเ้อน่อยอยากก้มกินแนวมักขน่อยยังหอ ตมบัขี่ันตมทั้งขี่นี่ต้มเหตุต้มดดนี่แน่่คมหอกมึงพี่ไวลอกมาจากมันบวกคมถาบางดอกแสบต้มทั้งขีนี่ก็็เอาไว้ด้วยดมากครับอทงคอยใส่เลยใส่ทงกันเนางกันเนาะนจะเป็นนงป้โนะต่นโนไว้ลายทงลายไทยเรื่องลายทง

Nghai ngon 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 xin cây không ngon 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 ngon